Yeah, yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a blur. When you're working this hard, yeah, you get what you deserve. Yeah, I ain't taking a backseat, I'm passing anybody
สวัสดีครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับผมกับช่อง KC Channel นะฮะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมพาเพื่อนๆมา ชมเครื่องไฟขยายเสียงครับก็เป็นเครื่องไฟงานแต่งนะครับผมก็งานนี้ผมได้มีโอกาสมาลงเองนะฮะ ก็วันนี้เป็นวันงานนะครับผม เนี่ยเดี๋ยวพาไปดู ภาพบรรยากาศนะครับผม ก็ตอนนี้ ทาง ทางด้านโต๊ะจีนนะครับผมก็กำลังลงของกันอยู่นะ ก็เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชมกันนะครับผม เป็นงานแต่งนะฮะงานนี้ ก็ลงไฟสามต้นนะครับผมก็เป็นไฟนั่งร้านนะฮะ นี่นะครับผม ตัวนี้ก็เป็นไฟช่อมะพร้าวนะผมก็สี่ชั้น เป็นสีขาวนะครับผมตัวนี้ นี่นะ แล้วก็ทางด้านเครื่องปั่นนะฮะ ก็เป็นเครื่องปั่นของบุญสมนะครับผม นี่นะ ทางด้านวงดนตรีก็เป็นของบุญสมเช่นกันนะฮะ ก็อยู่ที่ราชบุรีนะผมคลิปนี้ นี่นะ ก็อยู่ที่เขาพระเอกนะผมจังหวัดราชบุรี นี่นะ ก็ส่วนทางด้านนี้ก็เป็นดอกไม้นะผม เดี๋ยวตอนกลางคืนเนี่ยผมมาถ่ายเพื่อนๆชมกันนะฮะ ก็ทางนี้ ดูด้านทางตอนกลางวันกันไปก่อนนะฮะ นี่นะผม งานสี่ชั้นนะฮะ เดี๋ยวทางด้านโต๊ะจีนนะครับผม ก็เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชม ไฟต้นนู้นอีกต้นหนึ่งนะฮะ ไม่รู้ว่าในกล้องเห็นไหมเอ่ย ค่อนข้างที่จะไกลนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดีมาดูที่ตู้ลำโพงนะครับผม ก็เพื่อนๆคนไหนเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะฮะ ทางด้านในนี้ก็เป็นลานจอดรถนะครับผม นี่นะครับ ทางร้านสี่ชั้นเหมือนกันนะฮะ ก็ทางด้านนี้เป็นไฟพัดนะครับผม นี่ครับก็เดี๋ยวตอนกลางคืนผมมาถ่ายเพื่อนชมกันนะฮะ กำลังร้อนๆเลยนะครับตอนนี้ บ่ายสามโมงนะครับผม ก็เพิ่งติดตั้งเสร็จนะครับแล้วก็รีบมาถ่ายเพื่อนชมกันนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูที่ตู้ลำโพงกันนะครับผม ก็ฝากกันด้วยนะครับเพื่อนๆคนไหนเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูทางด้านตู้ลำโพงกันนะฮะ เนี่ยผมมาดูทางด้านชุดตู้ลำโพงนะฮะ ก็เป็นยี่สิบเอ็ดกับสิบแปดนะครับผม ก็ เรามาเริ่มกันที่ตู้ใบล่างผมตู้ใบล่างก็ เป็นตู้ประดิษฐ์นะครับผมเป็นตู้ประดิษฐ์การนะแต่ว่าซื้อโลโก้มาแปะนะครับ นี่นะ เป็นขนาดยี่สิบเอ็ดนิ้วนะผม ยี่สิบเอ็ดนิ้วรองพื้นฮะ นี่นะครับ แล้วก็ทางด้านบนนะเป็นสิบแปดนิ้วนะผมก็เป็นตู้ของตั้มอินเตอร์นะฮะ นี่ครับสิบแปด สองใบนะฮะใบละสองดอก แล้วก็ทางด้านเสียงกลางก็เป็น horn Accord นะครับ ก็ลงสี่ปากนะครับงานนี้ ก็ใส่ปากละสี่ตูดนะครับผม ก็เพื่อนๆคนไหนทราบรายละเอียดกับการแปลงคอนะครับผมว่า ระหว่างปาก Accord นะครับใส่สี่ตูดกับเปลี่ยนคอนะครับใส่ตูดเดียวนะอันไหนเรื่องน้ำเสียงมันแตกต่างกันยังไงนะ ก็ฝากเพื่อนๆคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับผมก็พอดีผมสนใจอยู่นะครับที่จะเปลี่ยน นี่นะ แล้วก็ทางด้านเสียงแหลมนะครับก็เป็นของ P Audio นะ P ตองแปดนะ ก็กล่องละหกหัวนะครับผม เดี๋ยวให้เพื่อนมาชมด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะรกๆนิดนึงนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตู้ก่อนนะ ก็ตู้ ประดิษฐ์การนะครับผมในถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกว่าประดิษฐ์การจะลึกหกสิบนะฮะส่วนประดิษฐ์เจริญสายห้านะครับจะลึกแปดสิบนะครับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดนิ้วนะฮะ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูทางด้าน หลังกันนะฮะ ก็จะรกๆนิดนึงนะครับผม นี่นะฮะ เพชรประเสริฐการไฟฟ้านะครับผม เดี๋ยวเราไปดูภายใน บ้านงานกันนะฮะ ก็งานนี้เต็นท์ห้าหลังนะครับผม รวมที่ โต๊ะจีนอยู่ด้วยนะฮะ ก็ผมไม่มีโอกาสได้ถ่ายเพื่อนๆชมกันครับตอนติดตั้งพอดีว่า ยุ่งนะฮะ ก็เดี๋ยวรอกินเลี้ยงตอนกลางคืนนะผมเดี๋ยวผมมาถ่ายเพื่อนชมกันนะฮะเรื่องแสงสีนะครับผม นี่ครับบรรยากาศ ก็ เดี๋ยวเราไปดูทางด้านชุด power กันนะฮะ ก็เพื่อนๆคนไหนเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูทางด้านชุด power กันนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาดูทางด้านชุด power นะครับผมก็ power ที่ผมใช้อยู่นะฮะ ก็ที่ใช้ด้านเบสอยู่ก็เป็น power Vortex นะครับขนาด สามพันหกร้อย วัตต์นะฮะตัวนี้ ก็ผมเคยรีวิวให้เพื่อนชมไปแล้วนะครับรอบหนึ่งก็เดี๋ยวถือโอกาสมารีวิวให้เพื่อนๆชมกันอีกรอบนะฮะ ก็เป็น สามพันหกร้อย นะฮะตัวนี้ เป็นรุ่นสองฟิวนะฮะ ก็ใช้ดันสิบแปดอยู่นะครับก็ต่อซีกแล้วสองดอกนะ แล้วก็ ตัวล่างครับผมก็เป็น Vortex เช่นกันนะก็ขนาดเท่ากันเลยนะฮะ สามพันหกร้อย วัตต์นะผมสองฟิวก็ใช้ด้านยี่สิบเอ็ดนิ้วอยู่นะ สบายๆเลยนะครับผมซีกแล้วสองดอกนะ ส่วนที่ เอาผ้าคลุมไว้ก็ขอ ปิดไว้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้ามาให้เพื่อนๆชมกันนะฮะ แล้วก็ทางด้าน ชุดเครื่องเล่นนะผมก็เป็นชุดเครื่องเล่นของอมรนะฮะ ก็เป็นตัวรับสัญญาณบลูทูธนะฮะแล้วก็ ขยายสัญญาณครับให้แรงขึ้นนะฮะ ก็สามารถ ขยายได้ทั้ง โทรศัพท์นะครับผมแล้วก็ ยู เอส บี บลูทูธได้หมดเลยนะฮะ นี่นะผม ของอมรนะฮะใช้ดีมากเลยนะผม แล้วก็ตัวต่อมานะผมก็เป็น หัวใจหลักของทีมงานเราเลยนะครับผมก็เป็น ปีสุรเดชซาวแม่กองนะฮะตัวนี้ เป็นรุ่น เอส ดี ห้าศูนย์สามนะผม ก็เรื่องเรื่องน้ำเสียงก็โอเคมากเลยนะครับ เป็นที่ ประทับใจนะ ก็เดี๋ยว ผมมาเปิดให้เพื่อนๆชมกันนะ ก็เดี๋ยวขอรีวิวชุด power ให้เสร็จก่อนนะ แล้วก็ตัวต่อมานะผมก็เป็น เอส หนึ่งพันสองร้อย นะครับผมของ Royal นะ ก็ซีกหนึ่งใช้ดันเสียงแหลมอยู่นะครับ แล้วก็อีกซีกหนึ่งใช้ดันตู้เสียงกลางนะ แล้วก็ทางด้านล่างฮะก็เป็น เอส พันสอง เหมือนกันนะ ก็ใช้ดันฮอนปากกระโถนอยู่ซีกละสองปากนะฮะ นี่นะผม นี่นะ ให้เพื่อนชมกันนะฮะ ก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะผม เดี๋ยวเราลองมาฟังน้ำเสียงกันเลยนะฮะ
รักจงรักจงรักจงหลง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 บทสะกดเดี๋ยวนี้ เสกแล้วนะจงรักจงรักจงหลงจงหลงจงหลงเธอจงมีเพียงฉันแค่คนเดียว ก็เป็นเวลานานแล้วที่ฉันนั้นตามคิดเธอแต่เธอฉันเธอคือจึงคิดถึงเธอทุกวัน มันอาจเป็นเพราะโควิดที่ทำให้เราไม่เจอกันแต่ทำไมเธอนั้นไม่สนใจกันเลย คนอย่างเธอก็เลยต้องมาพายความสุขต้องมากมายเมื่อเจอต้องมาใครของฉัน เมื่อเธอนั้นไม่รักกันฉันเลยต้องทำแบบนี้ จงรักจงรักจงรักจงลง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 มันสะกดเดียวนี้ สิ่งแล้วนะจงรักจงรักจงลงจงลงจงลงเธอจะมีเพียงฉันแค่คนเดียวน้ำมันไฟมันดีจริงๆเธอมันโดดซิ่งเป็นเป็นคนละคน เธอเธอเธอรักกันที่คนหรือว่ารักกันที่ใจ หน้าตาฉันดูไม่ค่อยดีเธอเลยเลือกนี้ไม่สนใจฉันก็เลยต้องคุณใส่ เพราะเธอเป็นคนหลายใจคนอย่างเธอว่าเธอต้องมันได้ คนอย่างเธอต้องเธอต้องมันพายความสุขต้องวอดวายเมื่อเธอนั้นมาแข่งของฉัน แต่เธอนั้นไม่รักกันฉันเลยต้องทำอย่างนี้ จงรัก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 จงลงบทสะกดเดียวนี้ ใส่แล้วนะจงรักจงรักจงหลงจงหลงจงหลงเธอจะมีเพียงฉันแค่คนเดียวน้ำมันพายมันดีจริงๆและเธอมันโดดซิ่งเป็นเป็นคนละคน เธอเธอรักกับเธอหมดรู้ว่ารักกันที่ใจ อาจจะไม่เดินนี้ยังไม่สนใจฉันก็เลยต้องคนใส่ แล้วเธอเป็นคนหลายใจคนอย่างเธอต้องเติมน้ำมัน ขอบคุณหนึ่งล้านวิวด้วยกันละกันนะคะ เจ้าให้มันทั้งใจ ที่ก็รู้ว่าเจ้านั้นต้องมีน้ำตา เจ็บอยากให้เจ้านั้นหันกลับมา